สวัสดีจ้า มาจ้าวันนี้ได้อะไร ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่จ้ะมามาวันนี้ลูกสาวจะเข้ากล้องน้ำแล้วแต่อารมณ์จ้านี่ ว้ายค่ะหยิบไปเลยโต๊ะมันแคบนะเจ้า สถานที่มันจำกัดเนาะจ้ะ
ขอเป็นด้วย
ไม่เป็นไรค่ะลูกสถานที่มันจำกัดนี่เลยโอ้ยหมูเจ้า ช่วงนี้เสียงดังเลยจ้ะเขาเจ้าต่อเติมบ้านมะเขือกับ
แม่จะเลือกหลุดเองแม่ ไม่รู้
กรอบจ้ะเนี่ยเสียงหัวแม่ฉันเนาะอยากจะเอาอร่อยไหมลูก
แม่ผักมันไม่ได้
ผักมันไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินหรอกก็กินขนมจีนวันนี้หนูวีนัทมาแซ่บๆกับแม่ใช่ไหมเห็นปะเห็นปะเสียงดังครับเด็กอยู่ไหนเด็กอ่ะมิกซ์คูยังเหลือนะจ๊ะเนี่ยรสชาติคือบอกพริกหยวกมันเจ้าอีหลีเผ็ดนิดๆเป็นหลังหมดหรอกคันบ่อัดก็บ่ได้จ้ะเขาเจ้าเฮ็ดเบิดมื้อตัดเบิดมื้อจุดค่ำ ไปแล้วลูกสาว มันจ่องลวก อะไร
เสียงดังไหมอีก
ใส่น้ำครับ
นั่นหนูปิดประตูไปได้โดดเดียวนะมันไม่เสียงดังแล้วนะ
ขอบคุณค่ะลูกไปปิดประตูให้แม่ขอบคุณมาก ไปปิดประตูให้แม่เนาะ มันเข่าห้างตัว หาดัง อิ่ม ไม่ได้แกะ คันเถอะ ต้มจนเปื่อยค่ะคุณเจ้า หมด